สวัสดีครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสามครับ สามเมษา สงกรานต์วันแรกครับ ไม่ได้ออกไปไหนเลยครับ ร้อนอากาศร้อนมากเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะมา เอ่อ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะ แต่ว่า จะจะเปิดไว้ เปิดไว้ครับ พรุ่งนี้เช้าก็ค่อยมาเติม พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้าของวันที่สิบสี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาเติม เปิดไว้ให้มันไหลออกแบบ หมดๆเลยครับ โอ้ยจุกรูผู้สาวไปซะแล้ว ก่อนอื่นก็ต้องทำการสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ สตาร์ทเครื่องให้ ให้น้ำมันมันร้อนนะครับ ให้มันไหลดีๆนะครับ โอเคครับ เช็คก่อน เกียร์ว่างนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทไว้สักพักครับ เดี๋ยวเราจะไปดู น้ำมันเราดีกว่า ว่า ใช้ของยี่ห้ออะไร ตอนเย็นเดี๋ยวจะมา ใส่บังฝุ่นแผ่นเต็มนะครับ เดี๋ยวจะถอดแผ่นนี้ออกแล้ว ว่าจะไปขนมันอยู่สารคามครับ ต้องแต่งหล่อๆครับ โอเคครับ นี่น้ำมันเครื่องของเรา แวบวาวลีนครับ เอ่อ Power Max Go Series เจ็ด Go Series เจ็ด Series เจ็ดเลยครับ น้ำมันเครื่อง เทคโนโลยี สูตรสังเคราะห์สำหรับเครื่องยนต์ดีเซลรอบจัด สมรรถนะสูง โอเคครับ แกลลอนนี้ก็ พันเก้าครับ สิบแปดลิตร แล้วก็กรองครับ กรองน้ำมันเครื่อง จะให้ดูครับ กรองเครื่อง แท้ ตรีเพชรบี โอเคครับ ตัวนี้ผมก็จำไม่ได้นะว่าราคาเท่าไหร่ โอเคครับที่จะต้องใช้ก็มีอยู่นี่ครับแล้วก็ อุปกรณ์เครื่องมือของเรา นี่ครับ มาเป็นกระครุกระครุอย่างนี้แหละ แล้วก็ นี่ครับ บล็อก เนี่ยกุญแจถอดกรองถอดกรองน้ำมันเครื่องของผมก็นี่แหละครับ ไม่มีกุญแจขันแหละใช้นี่แหละครับขัน จะทำยังไงเดี๋ยวจะ มาดูกันครับเดี๋ยวจะสตาร์ทรถไว้สักพักครับ เดี๋ยวรอเวลาก่อน โอเคครับ อยู่ในช่วง รอ นี่ครับไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องนานก็จะ ควันหน่อยครับ โอเค ก็ฟังเสียงหน่อยสิ <laughs> สะใจ โอเคครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิดน้ำมันเครื่องออกกัน โอเคครับ
อืม
โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ เปิดน้ำมันเครื่องออกก่อนนะเอาออกจากกรองก่อนนะครับ เดี๋ยวไปหาที่ใส่ก่อน เอาเต็มเลย เอาน้ำมันเครื่องอันนี้เปิดใส่อันนี้เลยบัว นี่ยังไง
ต้องเปิดไว้นานไหมอ่ะ ต้องเปิดไว้นานไหม
พรุ่งนี้เช้าแหละค่อยเติม
โอ้โห มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ปล่อยให้มันไหลเรื่อยๆ นี่ครับได้แล้ว กระป๋องกระแป๋งใส่ น้ำมันเครื่อง
กระป๋องกระแป๋ง เบิ้ลมาอีกแล้ว
เบิ่นปทุมราช
เปิดคอนเสิร์ต อยากเห็นอ่ะ มันเป็นยังไงนะ
ไม่ ไม่ต้องไม่ต้องรู้
ทำไมอ่ะ คนสวยถ่ายให้
โอเคครับเดี๋ยวเราจะเปิดฝาก่อนนะเดี๋ยวมันจะดูดฝาเดี๋ยวมันจะเปิดฝาไม่ได้ครับ โอ้เปิดไม่ออกเอาคีมล็อกมาเคาะๆหน่อย นั่นแหละ ใครปิดวะเนี่ยแน่นชิบหายเลย
ก็ถือนั่นแหละปิด
ถลอกสีผาเครื่องอีก
มันต้องบอกว่าสีถลอกไม่ใช่เหรอวะ ถลอกสี เล่นตลกเหรอ
อืม แทน
อ่ะปิดขึ้นทำไม
อืมปิดไว้เดี๋ยวฝุ่นมันเข้า นี่หมูแน่นที่ไหน แล้วก็ชักก้านวัดน้ำมันเครื่องออกครับ
มองไม่เห็น
โอเคครับก็มาถึงขั้นตอน เปิดน้ำมันเครื่องแล้วเลย เอากุญแจมาถูกป่าไม่รู้ ต้องมุดครับงานนี้ต้องมุด เรนเอากุญแจมาผิดครับ ไปเอากุญแจให้หน่อยครับ
นุนจะอยู่ไหนอ่ะ
โอเคครับนี่เราก็ได้ลูกมือ ไปเก็บได้ข้างทางครับ
จะรอดูตอนน้ำมันมันไหลจวกจากจวกจากออกมา
ไหนกุญแจล่ะ
เอาก็ให้ไปแล้วพร้อมถุงอ่ะ
ไม่ กุญกุญแจถอดไปนี่ไง
เอา
เดี๋ยวเราจะหมุนหมุนกรองออกก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว น้ำถ้าน้ำมันไหลออกแล้วมันจะดูดกรองแล้วมันจะหมุนออกไม่ได้
อ้าว
ฝั่งนี้ เนี่ย
สงสัยวันนี้ใส่เสื้อผิดสี หมุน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  ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
กุญแจนี่ครับ กุญแจจำเป็นครับ ไม่มีกุญแจถอดกรองเหมือนของเขา เราก็ แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ เอา
ให้ไปให้ไปช่วยหมุนไหมอ่ะ อ้าวเริ่มหมุนแล้ว
คลายหลวมๆก่อนครับ
อีกนานไหมกว่ามันจะหลุดอ่ะ
ไม่ก็คลายให้มันหลวมก่อนไง นานอยู่ โอเคครับ พอคลายเสร็จปุ๊บ เราก็ ขัน ขันตัวนี้ออก ข้างใต้นะครับ มันจะได้ไม่เลอะเทอะนะครับ ขันข้างใต้ออกก่อน น้ำมันร้อนครับ ต้องนี่แหละ ต้องใช้แบบนี้ครับ นี่
เย้ไหล
โอเคเดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันไหลจนหมดนะ
มันไหลแล้ว เดี๋ยวนะ มันไงมันไหลแล้ว ทำไมมันไหลค่อยจังอะ
นี่มันก็ไหลแค่นี้แหละ มันอยู่อยู่แค่ในกองแค่ในนี้เอง ไหลหมดนี้ก็หมด แล้วก็ถอดกรองออก
แล้วเอากองไปทำอะไรต่อ
ทิ้งนี่
แล้วก็จะเปลี่ยนกองใหม่เหรอ
ใช่ มีใครครับรับซื้อกรองกรองเก่าครับก็ มา บ้านผมก็ได้นะ เยอะแยะเลยครับ ทั้งกรองรถเกี่ยว ทั้งกรองรถหกล้อครับ เริ่มหมุนออกแล้ว นี่ หมุนออกมันจะได้หมุนไหลออกต่อครับ
อ๋อ ถ้าหมุนเรื่อยๆมันก็ไหลออกมาเรื่อยๆเหรอ
ไม่
ไปดู
นี่เดี๋ยวมันก็หมดแล้วนี่
ดูมันไหล
นี่ครับ กลัวแต่มันออกมาทั้งแกนเลยหรือเปล่า ว่าแล้ว
มันเริ่มหมุนออกมาแล้ว
มันออกมาทางอันนี้เลย เราต้องเราต้องหมุนตัวเกลียวมันเข้าไปคืน
ออกหมดยัง
นี่ครับออกมาแล้วครับ ออกมาทั้งดุนเลย เนี่ยต้องหมุนเอาตัวนี้หมุนเข้าไปคืน โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาถอดน็อต ก้นอ่างกันครับ โอ้ใครขันมาเนี่ยแน่นมากเลย ทำไงเราถึงจะขันได้ สุดแรงเลย เออ มันดูดหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวเราจะใช้ถีบ เออ
อืม
โอ้ หัวโขกเลยครับ
<laughs>
เอา แวบ เรียบร้อย
เย็นนี้จะได้กินอะไรนะมุดมาให้ขนาดนี้
เย็นนี้ก็ ยำมะม่วง สมองนี่คิดแต่เรื่องกินเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
หนึ่งสองสาม
บุม
ว้าว เอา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  โอเคครับเรียบร้อยแล้ว เปิดไปหมด
ในกระแป้งนี่คือน้ำมันเครื่องหมดเลยเหรอ
ใช่
เราต้องใส่หมดกันร้อนนั้นเลยเหรอ
ไม่
ลมมาลมมา
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยมันไหลไว้อยู่นี่อย่างนี้เลยครับ อุปกรณ์อุปกรณ์ก็ทิ้งไว้นี่หมดเลย
ขยับกระแป๋งเข้ามาอีกหน่อยสิลมมันพัดไปอ่ะ
ขยับเข้ามาทางไหน
ขยับเข้าไปฝั่งนั้น
อย่างนี้เหรอ
อืม อืม
นี่เหรอ
อืม แค่มันไหลนิดเดียวแล้วนะ
โอเคทิ้งให้มันไหลอยู่นี่แหละ
ปะ ไปเลยนะ
อย่าอย่าเพิ่งปิด เดี๋ยวเราจะมาทำการเป่าข้างบน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการเป่า เป่าตรงฝาเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ให้น้ำมันเครื่องมันไหล ออกให้หมดหมดนะครับ แล้วก็จะเปิดทิ้งไว้อย่างนี้แหละครับ โอ้โห ลายเลยโดนอะไรวะเนี่ย โอเคครับ ได้ยินเสียงไหลอยู่นะ โอเคครับ แค่นี้แหละ แล้วก็จะ ปิดไว้แค่นี้ครับ ปล่อยให้มันไหลอย่างนี้เลยครับ ทั้งคืนอ่ะวันนี้ โอเคครับ ข้างล่างก็ไหลอยู่นะ ปล่อยไว้อย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวผมจะมาเติมครับ พรุ่งนี้เช้าครับ ติดตามชมตอนต่อไปด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมหมูน้อยร้อยท่อจนคลิปจบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจากไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย